สวัสดีค่ะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ oppo R สิบห้า Pro นะคะ แบตเตอรี่เก่าของ oppo R สิบห้า Pro มันแบตเตอรี่บวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลยนะคะ ตามปกติแล้วแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ อันนี้มันโป่งออกมานะคะ แล้วทีเนี้ยมันทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ ฝาหลังตัวเนี้ยนะคะ ขนาดปกติเนี่ยมันจะต้องเรียบแต่กับตัวเครื่องนะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมปุ๊บ มันก็จะดันให้ฝาหลังอ้าออกมานะคะ แล้วทีเนี้ยแบตมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่น แบตหมดเร็ว หรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าแบตเตอรี่บวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะใส่ฝาหลังกลับไปได้นะคะ นี่นะคะ แบตเตอรี่ตัวใหม่ก็จะอยู่ในเครื่องนี้แล้วนะคะ อันนี้เป็นแบตเตอรี่เก่านะคะ อันนี้เซลล์มันเสื่อมนะคะ สภาพมันก็จะบวมๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เวลาชาร์จก็จะชาร์จด่วนเดิมนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อืมพอเปลี่ยนไปแล้วก็จะสามารถใช้งานได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ตอนนี้นะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ oppo R สิบห้า Pro นะคะ ใครสนใจอยากเปลี่ยนแบตก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ